ว้าย
ฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เจอ <laughs>
เจอดิ
ตะขายักษ์เป็นไงยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่ใช่ตะขาบ
อ้าวเจออะไร
แมงสาบยักษ์
<laughs> อยากเห็นจังเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยทำกูตกใจเหรอ มึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอ
<laughs>
นี่หนีอยู่หนีกูไม่ลงพ้นหรอก ได้ตัว ปีเตอร์
ปีเตอร์แพน
ฟออยู่ไหนวะจะไปหาจะไปตามฟอไปด้วย
ครับเดี๋ยวขึ้นไปหามันมืด แล้วกูรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างเพราะกูได้ยินเสียงแปลก
<laughs> คอฟอฟอ
ๆมันดูแปลกๆอะไรเงี้ย
มันกว้างมากเลยอะ
เฮ้ย ปีเตอร์
ข้าคือพ่อของเจ้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไม่
<laughs> ยังไม่ส
ไหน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  เอาไอ้เจ๊ดื้อ <laughs> มัน
โคตรเท่อะ ยุย
ไต่เร็วด้วยไต่เร็วด้วยเฮีย แมงสาบยักษ์อ่ะ
เออแมงสาบยักษ์
<laughs> ตัวเท่าแขนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แมงสาบยุคดึกดำบรรพ์ไอ้สัตว์
ดีแล้วไม่เกิดแถวนั้นนะเราอาจจะเกิดก็ได้แล้วเราก็อาจจะตายไปแล้วด้วยแมลงสาบยักษ์นี่แหละ
เฮ้ยเนื้อฟอสเนื้อแมงสาบ
ตายไปแล้ว
มึงฆ่าแมงสาบแล้วเหรอ
เธอมาดูมาดูมาดูดิมาดูดิมาดูดิ
เอาเรื่องไม่ว่างกูลงเมืองต่อละกูจะไปเช็คตรง
รอกันดีไปด้วย
เข้ามา ตามเข้ามา แล้วก็แล้วก็แล้วก็
เนี่ยวะ แต่พอเนื้อแมงสาบเนี่ย
<laughs> มันทำอะไรได้อะ
มันไม่มีแย่เลยเราดูดิ
นี่มันลึกจังเลย
ทำอะไรไม่ได้เหรอจริงวะเนี่ย เก็ต แดกนะแดกก็ไม่ได้ทำที่อะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้มันจะแดกอะไรไม่เหี้ยเลยล่ะ
อยากรู้ทำอะไรได้อะ
<laughs> ไม่รู้อะไรกินอย่างเดียวเลย
ถามจริงชีวิตจริง
เข้าปากไว้ก่อนเผื่อกินได้
ชีวิตจริงจะมีใครแดกแมงสาบบ้าง ชีวิตจริงจะมีใครแดกแมงสาบตัวที่มีแต่เชื้อโรคบ้างพี่
มันไม่ใช่เนื้อเว้ยปืนมันคือปีกไอ้สัส
อนาคตไง อเมริกากำลังทดลองเลยนะ
นี่คือปีกเหรอ
ขนมปังแมงสาบอะ
เออมันคือปีกแมงสาบ
แปลว่าเราบินแปลว่าเราก็บินได้ดิ
ไปกินคนเดียว
ฟิสิกส์อะ
แล้วปีกแมงสาบทำอะไรได้นะปีกแมงสาบทำหนังสือแนะนำได้เพื่ออะไรวะ
อ๋อนี่ทนทานนะหนังสือ
นี่ไง น้ำมันกับน้ำอะอยู่ด้วยกันไม่ได้เว้ยเราต้องเอาน้ำมันมาราดตัวแล้วตอนฝนตกเราจะบินได้
เออเนี่ยปืนตรงนี้มันโล่งแปลกมากเลย
เออ บินออกไปนอกโลกเลย อันนี้อะไรที่เตะไปนอกโลกเลย
มึงฆ่าปีเตอร์โอ้โห
โอ้โห โอ้โหแมงสาบอยู่เป็นขบวนเลยเฮีย
<laughs>
ปีเตอร์
โคตรเยอะเลย
แมงสาบรวมกันแข็งแกร่ง
เมื่อกี้กูเห็นสองตัวในเงามืดตัวหนึ่ง
แต่ตอนนี้ยังขุดไม่ถึงข้างบนสักทีเลยเนี่ย
ปืนปืน
โอ้ถึงแล้ว
ปืน หยุดก่อน นี่เสียงอะไรวะ มาฝั่งนี้ดิ
ดินแล้วดินชั้นที่หนึ่ง
ที่ได้ยินเสียงอะไรวะ
เมื่อกี้เหมือนจะไม่ค่อยได้ยินนะ
มาตามกูมาดิกูแปลกๆกูว่าแปลกๆอะมาดิมาดิดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยววนแล้วเดี๋ยววนแล้ว
กูถือดาบเรากูถือดาบเรากันก็แปลกๆละเสียงแม่งมันเหมือนแบบหลายขามากเลย
อยากสัมผัสจังเลย
<laughs> ไม่ใช่มึงหลายขาไม่ใช่มึง
<laughs> สี่ขา
<laughs> แมงสาบวะ
อันนั้น creeper
งำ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 
ไม่ creeper
นี่สี่ขา
โอ้โหโอ้โหโอ้
แต่ทางขึ้นมืดหน่อยนะอาจจะมี
โอ้ shit
monster มัน
โอ้เชี่ยโคตรเยอะเลย
ไม่ได้ค้าไฟมาเผื่อ
shit
โคตรเยอะเลย
ไปทางไหนกันวะทุกคน
ไม่ใช่ตัวนี้สิ ไม่เสียงบางอย่างอะไรพี่เดี๋ยวไปรับ
ฟอ
เห็นชื่อปะ
สักครู่นะ
พี่ลงมาที่ลงมาทางอะไรเตาผิงตรงที่เตาผิงทางขวาบนเตาผิงอ่ะ
โอเค
อยู่หน้าเตาผิงก่อนนะอยู่หน้าเตาผิงก่อนแล้วค่อยขึ้นบนขวามา
หันหน้าเข้าเตาผิงเหรอ
ใช่แล้วก็บนขวาจะมีช่องถ้ำอยู่
มาแล้วพี่ ไม่ต้องละมาละ
โอเค
โอเคมาแล้ว
ไป
แป๊บหนึ่งเติมน้ำกัน
เออมันหนีมาแล้วเอาแร่ไปเก็บก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยฟอจะเพิ่งลงมาฟอจะเพิ่งลงมา ว้า วิ่งเลย ฟอเด้ยแล้วพี่แม่งโดน damage ไอ้สัส
วิ่งเลย
เยอะ
โคตรตายจริงนะครับ
อืม ก็ปกติดีพี่
ก็ไปแค่ออกมา ถ้าเราสิ่งนี้
บอสเอ้ย
ไป
จะเก็บไว้ไหนดีอ่ะ
ย้ายของย้ายของกันดีกว่าไป ได้กางเกงละ พี่เต้ยมีหมวกกับรองเท้าแล้วอย่าเกินนะอย่าค้าเกินนะ
ใส่
ชุด พี่เต้ยมีกางเกงยัง
เหลือเสื้อเหลือเสื้อเหลือเสื้ออย่างเดียวพี่
เสื้อ ได้แค่สองตัว
ให้ปืนกับฟอสอะพี่มีหมวกกับรองเท้าแล้ว
แต่ ไม่ผมมีอันนึงผมมีเสื้อแล้วผมมีเสื้อแล้ว
อ๋อโอเค มันก็ครบละ
โอเคฟูล แล้วหมวกกับฟอสมีปะ
ไม่มีอ่ะ
โอเคแค่นั้น
แต่ไม่มีดาบ iron อะขอหน่อยครับ
ไม่มีเหมือนกันดาบ
เอาเหล็กไม่พอเหมือนกันอีกร้อยที่เผาเสร็จก่อน
ไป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 ก่อนก็ได้ย้ายของกัน
พังหมวกยังไม่ค่อยชอบใส่หมวกเท่าไหร่เลย
แต่หมอกแล้วคันหัว
ไม่ก็ไม่เท่
อันนั้นมันร้อนดิ
<laughs>
โอ้โหแดด
ไอพี่เต้ยบอกข้างล่างเนี่ยแมงสาบโคตรเยอะ
ปักไฟด้วยไม่เอาพกไฟมา
โอ้โหเอ็นชาน
ไหน
อะไรวะ
โอ้ยโอ้ยมันง้างแล้วง้างโอ้โห โอ้ตูด้ตูด
โอ อือ
ตีมันตีมันทุกคนพี่ยืนดูเองสุดยอด
อือ
อะไรอะ
จะตาย
โอ้โหฟอส
อุ้ยซ้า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 ยโอ้เรื่องแสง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 
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กูหาที่ฮิว
โอ้ ยตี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  โอเค
โอ้โหโอ้ยเหี้ยแม่งโอ้โหตกใจค้างคาวไอ้
<laughs>
เติมน้ำแป๊บ
เสียงกล้องเสียงกล้อง
กองกองกองเชเชเช
กล้อง
เป็ดอาบน้ำในคลองไม่ใช่เหรอ
เชเช
เดี๋ยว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 
หืม
ยังก้าวก้าวก้าว <laughs>
รอฟอร์ตี้ก่อน
อุ้ยตรงนี้ของเยอะเลยฟื้นฝัก ปาก ฝักไฟ รอบๆ อ้าว <laughs> กลิบ
โอ้พ่อมึง
อะไรวะ
อะไรเหรอ
ปักไฟแล้วเจอเลย
โอ้ อย่า โอเคไม่สนใจพี่ เดี๋ยวเห็นไหม
เจอ spawn เจอ spawn ทุกคนเจอ spawn เจอ spawn
เฮ้ยสปอนเหรอ
ตรงนี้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 
เฮ้ยโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ไปด้วย
พี่ลงมาที่พี่เต้มาก่อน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 
ไหนวะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ฟ้ามานี่มาเร็วมาเร็ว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 
เห็น เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาตีมันตีมันตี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 
อืม
ลุมลุมโอ้โหเราโคตรแมนเลย
เอ้ยเดี๋ยวทำไม กูมีสองดาบ double ดาบ
เอาให้พี่อันนึงมันดิ <laughs> พี่ไม่มีดาบ iron นะ
<laughs> เอาพี่เอาดาบหินมา
ด้วย โอ้ยพี่เต้นี่ของจริงนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรบ้างโอ้โหเฮ้ยมีแผ่น
อ่านม้าวะ
โอ้ยเยี่ยแม่งสะดุ้งหมดเลยไอ้
เสียง มีแผ่นเสียงอะ
มีขนมปัง
แผ่นเสียง
มีเอ้ยนี่ไงเนี่ยซอมบี้ทำให้พีเตอร์ได้แล้ว
เก็บแผ่นเสียงแล้วกัน <laughs> เก็บแผ่นเสียง
ที่แม่ง
ไปพักของ
สาบซ่อนฐานตรงนี้บอกเลย
เอ้ยเตาก่อนเตาเนี่ยผมลงมดตีมา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มดตีสองมือ
ตีสองมือได้เหรอ
ใช่
เย็ดเค
มันถือสองมือไงอ่ะ
ก็กดเหมือนตีปกติอะคลิกขวาคลิกซ้าย
คลิกซ้ายคลิกขวา
ถ้ามันถือสองมือไงถือสองมือไงอ่ะ
กด F กด F
ก็กดตรงช่องอะไรไงวางไว้ช่องข้างอะ เออ
คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวา โอ้ย
เอายิงได้ด้วย <laughs> ยิงได้ด้วยเฮีย
เออยิงได้ด้วยเหรอยิงยังไงวะ
ดาบไม่ตีเลยอ่ะนะ
มันต้องถือดาบอย่างเดียวป่ะ
เฮ้ยเนี่ยได้แล้ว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 
โอ้ เฮ้ย Starburst Stream
ซ้ายตีคลิกซ้ายตีคลิกขวายิงเนี่ยคลิกซ้ายตีขวายิง เฮ้ยเท่เท่มากเลย
ได้กระเป๋าละ
มา อ่ะ
หมวกต่อหมวกต่ออย่าเพิ่งขุดอ้าว
ไป อ้าว
<laughs>
เดี๋ยวนะเก็บกระเป๋ายังไงนะ
เหล็กเข้าตัวเองมาแล้ว กดตัว B กดตัว
อะไรพี่
B
กระเป๋าบี
อ๋อ
อ่ะปีเตอร์ว่าไงเพื่อน
เน้นความเร็วได้เลยเนี่ยมีอาวุธสองมือเน้นความเร็วไม่เน้นสับหัว
อืม
เยอะๆๆๆ
ไปไปไปย้ายย้ายย้าย
ๆเสียงโคตรดีอ่ะ
โอ้โทษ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 
ไอ้
<laughs> ทำไมเคืองแคลงใจกัน
เอ้ยไม่ได้ว่ะถือสองมือไม่ได้กู ถือท้อแล้วล่ะจะได้ปักได้
<laughs>
ข้างหน้านั่นตัวแล้วเนี่ย
แหกเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวไม่เห็นกว้างเลยแคบๆนิดเดียว อ๋อ โอเค
ไม่เจอตะขาบว่ะรอดไป
ตรงนี้อ่ะ
ไม่อยากเจอเท่าไหร่น่ากลัว
<laughs> มันจะสักแค่ไหนเชียว
โอ้โห มีทางไปต่อด้วย
ลงแล้วด้วย
เหล็กตรงกลางซะด้วย
อ้าวไปไหนกันแล้ว
เจอคนหลงทางอีกแล้วครับ
<laughs> แป๊บเดียว
<laughs> ไม่ค่อยได้ลงผจญภัยเออกว้างตรงนี้กว้างนะ
โอ้โห
โอ้ มันลึกไปเรื่อยๆเลย
โอ้โหแยกสองด้วย
ได้ละ
มันมีแยกอีก
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รวมไปที่เดียวกัน เฮ้ย
เป็นไง ใครจมน้ำ
ไม่ใช่ความเร็วตี
โอ้โห เตรียมทางหนีด้วยวะ
อ๋อไม่มีอะไรข้างล่างโล่ง
<laughs> เผื่อไว้เผื่อไว้ โอเค
เฮ้ยเรายังไม่เจอเพชรเลยว่ะเรายังไม่เจอแบบไปลึกเจอเพชรเลย
ยังไม่อู้หูเลย
เออ
เอาหายกันอีกแล้วไป
นี่
เจอทองว่ะ
ไหนเนี่ย
เจอทองว่ะ
อู้อ๋อทางนู้นทางนู้นเหรอ
ใช่พี่
โอ้อะไรเนี่ย
อะไรครับ
โอ้โห
เจออะไรหินใต้ถ้ำ
ฮะ
เฮ้ยแต่มันนิดเดียวเองนี่หว่าแค่สูงเถอะ
เออ
กูคิดว่าจะมีซะอีกโอ้ไม่มันเลยว่ะ
โอ้
หอนทอง
ไม่เจออะไรเลย
ไม่แบบขุดอยู่แล้วมันโผล่มานะเว้ย
ไม่หรอกมั้ง <laughs> มันไม่โผล่ที่แคบๆหรอกมั้งตัวมันตั้งใหญ่
<laughs> ไม่หรอกมั้ง ใหญ่ขนาดไหนอะ
แม่บอส ในเมื่อเหยื่ออาหารอยู่ข้างหน้าใครก็ต้องมาเว้ย
อ่าอะไรนะพี่
ใหญ่ขนาดไหน
มังกร ก็ตัวยาวประมาณมังกรเอนเดอร์
<laughs> ไม่หมายถึงตะขาบ
ก็นั่นแหละยาวตัวมันใหญ่ประมาณมังกรเอนเดอร์
โอ้โห
ยาวความยาว
อ๋อ
แต่ตัวก็เรียบๆเลย
เอาอย่า อ๋อ ไม่ขรุขระ
เอาเป็นเส้นสติ๊กเลย มันคงไม่มีการพ่นพิษใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เคยโดน เคยเจออย่างเดียวแต่ไม่เคยโดน
ถ้าพ่นพิษอย่างเดียวกูไม่เอาอ่ะ ตอนนี้
เออ
หายกันไปอีกแล้ว
ระวัง
<laughs> แวะขุดฐานแป๊บเดียวชอบหายกันจัง
<laughs> ไม่บอกอ่ะไม่บอกเพื่อนเราอ่ะ
ไปไหนกันนะ
ไม่มีอะไรเลย
กลับมาทางสปาพี่
ทางไหนวะ
<laughs> เฉย
โอ้โห
ไม่ดูแลกันให้ดีๆเลย
ว่าใครจะลงทำก็งี้
พี่เต้ยทางไหนวะ
ไอเด็กใหม่
ฮะ
เดินทางไหนอะไรจะแล้วนะพี่เต้ย
เนี่ย นี่เหรอ ไม่ใช่นี่
พี่กลัวแล้ววะ monster ก็ไม่เกิด
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค ทางนี้
monster ก็ไม่เกิดกลัวแล้ววะ
เปล่าชะโนย
อืม อันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 4
อีก6 วัน
เจอ
โอเค
ตอนอีก 6 วัน
โอเค
เดี๋ยวนะ <laughs> อยู่ไหน
โอ้พี่เต้ย
เอ้ย
อยู่ไหน ไอ้เหี้ย
ทางมีแค่ทางตรงเนี่ย
ไป
ไหนพี่เต้ยอยู่ไหนเขาอยู่นี่กัน
อ๋อ
ของเอง
ก็มันไม่เห็นชื่ออะ
เดินตามหลัง เดินตามหลังแท้ๆยังไม่เจออีก
ของพี่มันจางๆอะชื่อ
อารมณ์เหมือนคนมาทำสารคดีไอ้เหี้ยแล้วเราเป็นพาทัวร์ไอ้
อ้าวไอ้ นี่มาได้ไงเนี่ยเมื่อกี้ไม่มีเลย
ทางเหรอ เอา
โอ้โหหูวิ่งเลยเฮีย
<laughs> อะไรวะนะ
โอ้ทองเพราะตอนนี้ทอง
โอ้ยเจอทองแล้ว ขุดทอง แล้วเดี๋ยวไว้
บ้านเสร็จแล้วทุกคน
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้
ช่วยด้วย
ทำไมครับ ทำไม ว้าวสตาร์เบิร์ดสตรีม
ทำไมกลัวไหมวะ มันมีอะไรเพิ่ม
มันไม่อยู่ตัวเดียวมันอยู่สองตัว
เอาจัดการซะ เดี๋ยวกลับไปดูบ้านไปทุกคนแล้วก็พักกันไป
พักอะไรบ้างสนุกดี ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยให้พักอะ
ใครมีเหล็กบ้าง
หิวข้าว
มีครับมีครับมีครับ
ขอ3ก้อนครับ
แต่มันเหล็กไม่ได้เผา33ก้อนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมมี
อ๋อ
อ่ะ นี่ นี่ไงสร้างบ้านขุดแล้วพักก่อน
อุ้ยลาวา
หิวข้าวแล้วเนี่ยหิวข้าวตลอดเลย
โอลาวา
ไปทุกคนค่อยมาสำรวจต่อกับบ้ากับบ้า
โอเลโตน
ถุย
กลับบ้าน
พูดอะไรอะ
เหมือนมีอะไรเข้าปาก <laughs> นี่แต่ถ่านเยอะเหมือนกันนะนี่
มันก็ปกติไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยลง
ไม่มา เฮ้ยอะไรอะตัวอะไรอะ
พี่ ผมพุ่งลงไปแล้วลงลาวาไปเลยวะ
ตัวอะไรอะอ๋อซอมบี้น้ำแข็ง
เดี๋ยววะ
นู่นนะ
อ๋อ ซอมบี้เย็นจะเยือก เลย
ยังไม่จบอีกเจอเพชรก่อนแล้วค่อยจบ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ จะเจอไหมนอนี่
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  มา
น้ำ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 
น้ำน้ำน้ำ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้อาชีพอะไรขึ้นวะ
อุ้ยใครบอกว่าเจอเพชรนะ นี่
เจอเหรอ
นี่
ว้าว
ไหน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 
นี่
สบายใจแล้ว
โอ้เจอเพชรแล้ว
คือเนี่ยเมื่อกี้กูจะมาก็เมื่อกี้กูจะมาตรงนี้แล้วกูก็ตกเรา
นี่
โอเคเจอ
4 เม็ด
เฮ้ยนะซอมบี้มาซอมบี้มา นี่ฟันสองดาบพร้อมกันชงเชงเป็นเคลเป็นเคลโอ้ย ตีไม่ตายโอ้ติด slow ติด slow
ไม่นั่นอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอะแร่อะไรอะ
นี่แร่อะไรเอาไม่ใช่แร่นี่ดอกไม้ไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่ดอกไม้ดอกไม้เฮียเอ้ยนึกว่าแร่
<laughs> ผิดหวังผิดหวัง
เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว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 สามก้อนเลยทุกคน
ไหนไหน
ว้า
โอ้ใจ
ว
โอ้ สี่เลยนี่หว่า ปืนแป๊บนึงปืนอย่าพึ่ง
เฮ้ย
นี่
เพชร นี่โอ้ยเนี่ยเราเดี๋ยวนะเราก็ขุดอันนี้ทำประตูนรกได้ใช่ป่ะ
ห้าเหรอ อุ้ยหก
เฮ้ยทอง
ก้อน
ทองเฮ้ยขุดทองไปด้วยเราต้องการทองไหมเหรอเราลงนรกอ่ะ
โอ้ อุ้ยหกก้อนเลย
ก้อน10 ก้อนโอ้ย
อู
อุ้ยเพชร้เพชร
อุ้ยพี่เต้ยอู้
รวย
นี่อยากจับเบ้าอยากจับเบ้าพี่เต้ยอยากจับเบ้า
เฮ้ยอยากจับอยากแตะอยากแตะอยากเลย เอามานี่ นี่เราเอาชุดทองไหมเผื่อลงไปข้างล่างอะไรอย่างงี้
โอ้ถูกคิดถูกที่เราลงมา
ยิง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 
โอ้โห โอ้ยฟอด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 เต็มเลยเต็มเลยว้า ฟอดฟอดฟอดลาก่อน
อะไรอะ ว้าย ใครตีมาหากูวะ
โอ้โห
เยอะจริง
อุ้ย มันส้มยิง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 
โอ้โหแดดเสียงแดดกระหึ่มวะ
ครับจะตายครับโดนซุ่มยิงครับโดนซุ่มยิงครับช่วยด้วยครับจะตายครับ
อะไรวะ
นะครับอยู่ไหนครับโอ้โหโอ้ยจะโดนจะตายเหมือนกัน
<laughs> มันซุ่มยิง มันซุ่มยิงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาเรื่อย มาเรื่อย
พอเรา
ไหนวะ
โดนซุ่มยิงออกไปเราโดนซุ่มยิงนะเว้ย
มาเรื่อยมาเรื่อย
ไหนวะ
โอ้ยอีกตัวตายแล้วตัวนึง
ไอ้ แม่งซุ่มยิงอยู่ในมุมมืดไอ้เหี้ยข่วยเฮ้ย
เฮ้ยรับบิดโอ้โหมองข้ามได้ไหมเนี่ย
อืม อืม โอ้สั่นสั่นสั่น
ไปไหนแล้ววะ ไอ้พอจะขนาดรอเรายิงนะเว้ย
อ๋อเจอละ
ไอ้เหี้ยแม่งซุ่มยิงก
โอู้น้ำ โอ้ยตายเถอะ <laughs> ชีวิต
โอ้โหยังมีไปต่ออีกกูขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนขอไปเก็บก่อน
เออ มันมีทางไปอีกอะแต่เลือดผมอาหารก็จะหมดละ
โอ้ไม่ได้มีแม้ทางขึ้นมีของมีคนต้อนรับด้วย
กว้างเหมือนกันนั้นนี่
ไปไหนดีไปไหนดีขึ้นไหนเนี่ย
ขึ้นไงขึ้นทางไหนอะ ไปเร็ว
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา เฮ้ยทำไมผมกินแล้วไม่ติดอันนี้เลยวะ น้ำในถ้ำมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือน น้ำโอ๊ต
ล่อง
มันไม่มีเชื้อโรคไง
โอ้โหล่องไม่มีเชื้อโรคในถ้ามีตัวดีเลยพี่
<laughs> เหรอเคยดูสารคดีมันเหมือนมีน้ำที่ไหนที่มันสะอาดอะจำไม่ได้
น้ำที่ไหลจากบนภูเขา
อ๋อ
ผ่าน ชั้นมา
แต่จริงพี่ถ้าเกิดน้ำในโลกกินในถ้ำก็อาจจะสะอาดเลยพี่แต่พี่ลืมในถ้ำนี้ไม่ได้มีแค่น้ำอย่างเดียวนะพี่นะ
<laughs> มีแมงสาบเต็มขนาดนี้
มีสาบมีศพนี่มีกระดูกมีแมงมุมฮัลโหล นี่ไม่นับเรื่องตะขาบยักษ์อยู่นะ
<laughs>
โอ้ฟอสด้วยเพชรอุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ โอ้ อุ้ยโหเอ็นชานซะด้วย
หลบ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 ฟอสหลบ
เฮ้ยเฮ้ยเด็ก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  เดี๋ยวนะ อะ ฟอสไม่หลุดเหรอ อ่ะ เดี๋ยว
จะ
ตายแบบเงียบ
รอเธออยู่ตรงนี้ จะ
ๆ
แย่
บอก
ตายแบบเงียบๆ
แล้วพี่เต้ เราต้องขนเพชรขึ้นไปใช่ไหม
เออ
เนี่ย
เอาเพชรไปเลยเอาเพชรเอา
อ้าวฟอสหลุดเหรอ
ไม่นะ
ฟอส
พี่เต้ช่วยขนของฟอสขึ้นไปหน่อยเร็วของที่จำเป็นอ่ะของดีๆเอาขึ้นไป
ฟอสไม่ได้ยินเลยฟอส
เฮ้ยเดี๋ยวเขาทำให้แถวนี้ปลอดภัยกัน <laughs> ชุดเกราะไง ถ่านเนี่ย
น่าจะหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กระเป๋าเก็บไว้ด้วยกระเป๋าเก็บไว้ด้วย
เดี๋ยวนะ แลก เดี๋ยวพี่ทิ้งของที่ไม่จำเป็นก่อนเพราะในตัวพี่ก็ตัวพี่พออยู่ โอเค ธนูปืนลูกธนูเอาไปได้ไหม
เฮ้ย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
อย่างชอบ
<laughs> จู่ๆก็ตายไอ้เหี้ยแม่ง
กู
แอะ
อุตส่าห์จะไม่ตายซะแล้ว
เฮ้ยโอเค
แล้วเอากับในกระเป๋ามาด้วยวะเนี่ยกระเป๋า
เอาหมดแล้วเอาหมดแล้วเอาหมดแล้ว
เรากำลังเก็บของที่จำเป็นอยู่
เอาหมดแล้วหมดแล้วพี่เอาหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมใช่ไหม ไป
ตัวพี่ว่าง <laughs> แต่หัวใจไม่ว่างนะจ๊ะ
<laughs> ไอ้
<laughs> อยู่ดีๆก็ไปเงียบๆเอ้า <laughs> รู้สึกมีความสุขโอ้
ไม่ยอมส่งเสียงอะไรเลยก็ไม่รู้ว่าโดนเว้ย
ไม่ กูส่งเสียงแล้วเว้ย
แต่มันไม่ได้ยินเว้ยก็เลยไม่รู้ว่าโดนเว้ย
เงียบกริบเลยอะแบบ ฮะ ทางขึ้นทางไหนวะพี่ขุดไว้แล้วอ๋อนี่ไง
เราคงต้องต่อตัวขึ้นไปแล้ว
ไม่นี่ไงพี่ทำที่ทางขึ้นไว้
<laughs> คนนำทางตาย
<laughs>
นี่นะตายใกล้ทางออกไอ้รู้ทางออกอยู่
ว้าวเห็นบ้านครับผมมาถึงเห็นบ้านเลยครับ
<laughs> แตกเลยโอ้ผู้รอดชีวิตจากถ้ำ adventure นะ2 คน <laughs> อีกคนนึงจู่ๆก็ไปแบบหลับ
<laughs>
<laughs> ไอ้ยังเงียบจัดเลยอะ
ไปอย่างสบาย
แบบไม่รู้อีกอยู่ดีจนกระทั่งมีเสียงว่าโดน damage ก็เลยหันไปช่วยไม่ทันอ่ะ
ก็ใช่ไงก็นึกว่าได้ <laughs> โอ้มันฝรั่งโตเต็มเลย
โอ้มีน้ำอยู่ในนี้ด้วยอะน้ำอยู่ในถัง เอ้ากา
อ้าวเอ๊ะ
ไม่นะ
มันบินไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
อ่า
รู้สึกว่าเผลอทิ้งขวดน้ำว่ะฟอส
นี่ของฟองของฟองเก็บของฟองเก็บของผมเก็บมาแล้วของฟอสอ่ะ
ฮะ
อ๋อ ไม่ถึง
นี่ฟอสมาขนน้ำมาขนน้ำเอาของไป
ไม่ถึงของพี่อะพี่
พี่เต้ย
ให้ทิ้งขวดน้ำตัวเอง
ไปเยี่ยมวิลลี่ก่อน
ไหน
เอาของย่อไป
อู
ทำบ้านไว้วิลลี่ด้วย
้
เอาไปหมดเลยของแรกไปหมดเลย
อ๋อ
เอากระเป๋ากูมาก่อน
ดีกว่าปะ
อยู่กับพี่ พี่อยู่กับบิลลี่อะเดี๋ยวพี่ทำกล่องว่างไว้ตรงไว้อันนึงหน่อยเดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวพี่เอาของไปไว้ให้หมดเลยพี่ได้เคลียร์ของตัวเองด้วย
อ้าวไม่ดูเหรอวิลลี่ทำงานแล้วนะ
อ่ะเหรอ
หมดแล้วที่เหลืออยู่พี่เต้ยแล้วล่ะ
ทำอะไรอ่ะโอ้เฮ้ยเนื้อซอมบี้32อันเนาะ
อันนี้ อันนี้ฟอสล่ออีกล่ออีกฟอสล่ออีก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 หรือให้ล่อคืน
น้องเป็นอะไรอ่ะน้องเป็น
เป็นพ่อมด
เออ
คนปรุงยา เป็นพ่อมด
โล่ไป ขวดน้ำด้วยขวดน้ำด้วยขวดน้ำด้วยอ่ะ
ไม่ขวดน้ำมีแล้ว
ดาบด้วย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 
ขวดน้ำกูมีแล้วนี่
นู่นในขวดน้ำในตัวเอง
ในบ้าน
ฮะ
อะไรว่าของพี่ละ
ขวดน้ำอยู่ในตัวเอง
อ้าวแป๊วของพี่อย่างนั้นนะ
อันนี้พอปุ๊บชุด
ชุดเกราะไม่ได้ช่วยอะไร กูโดนซอมบี้เด็กกัดขาตายเฮ้ย
ไม่มีใครชมบ้านเลยเหรอ
ฮะ
ใครชมบ้านแล้ว
อู้ช่วย สวยมากๆเลย
ใจเลยนี่ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
พี่ต้องเข้าใจว่าคนเพิ่งตาย <laughs> ต้องเข้าใจว่าคนเพิ่งตายกันนะ
ผจญการผจญภัย น่ากลัวยิ่งนะ
ไม่ไม่ได้น่ากลัวเลย <laughs> ล็อกมาก
วันหลังจะไม่ทำบ้านแล้ว
โอ้ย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  ไฟร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไหนไหน ชมเยินชมบ้านอู้
อันนี้คือข้างบนนะ
อ่ะ อันนี้ข้างหน้านี่เป็นห้องนอนใช่ไหม
อ้าวข้างบนยังไม่มีประตูอ่ะพี่
ประตูอะไรเนี่ยบ้าน
เน้น outdoor ไง
ฮะโอเค
เฮ้ยสวยอะเนี่ย
ข้าวข้าวอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้สวยอะ
ข้าว
เว
ชอบ
ลาฉุกเฉินนะพี่เนี่ยพังกระจกเข้าไปแล้วก็โดดออกไปเลย
<laughs> มีที่ลงแล้วแบบที่โดดน้ำอะจุ้มน่าดี
ไปทำ
ทำเพื่ออะไรถามจริงเสียเวลา
อ๋อ โอเค เราขึ้นมาทุกคนขึ้นมาบ้านแล้วพักก่อน
ฟอร์มไม่ติดพิษแล้ว
ไปได้เพชรสรุปแล้ววันนี้ได้เพชร10 เม็ด
สรุปได้เพชรนะครับผมโอ้
ครับผม สบาย
<laughs> โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คราวหน้า
บ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่นะฮะ
อาจจะ
เจอกันไว้ใส่
อาจจะไม่ตาย
บ๊ายบาย
ดอกไม้
วะ
Always be the part of the world, and the world has never changed. How about you? How about me? We just know that we have changed all the time. We believed that the world's in our hands. We were wrong.